สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมทางช่องทุ่งนาโนนระเบิดครับผม สวัสดีอาจารย์พี่น้องผู้ที่เลี้ยงนกเขารักนกเขานะครับเนาะ แล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ครับ มือนี้พานกออกมาต่อคอนแรงครับผม เวลาสี่โมงนะครับเนาะตอนนี้ ออกมาหอดไม้แล้วครับ เป็นไม้ธงไฮธงหน้าเนาะครับเนาะฟังบุญนี่เป็นป่าอ้อยเพิ่นตัดออกใหม่ๆครับ ด้านในเนาะ มาถึงกะ แซมพเนียดเรียบร้อยครับผมนกต่อเฮา เจ้าสกอตคือเก่าครับมือนี้ ยังบ่มีเสียงนกขันเนาะครับผม มาจอดรถแซมพเนียดอยู่นี่ยังบ่ได้ยินเสียงนกขันเนาะครับเนาะ แต่ว่าแต่เก่ากับอ้าวนี่แหละครับมีนกแน่อยู่เนาะ เคยมาครับสองสามโตเนี่ยครับขันอยู่นี่แล้วเนาะ เวลาสี่โมงแรงพอดีพอดีครับตอนนี้ เอาเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวหาต้นไทรเรามาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ครับ ควันแรงครับลุ้นไปจนหอดค่ำๆหมดแล้วครับผม กับเจ้าสกอตเนาะ ไปครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ใส่นกไปได้ประมาณแค่สิบนาทีครับ นกต่อเจ้าสกอตเขาขันโยนนะครับเนาะ มีนกปลามาแล้วครับตอนนี้ ตีตะไลมาจากฟังพูนครับผม ตีตะไลจากฟังพูนขามฟากไปพุ่นเนาะ ขามไปปุ๊บเนี่ยไปไล่คู่ตัวแม่อยู่ฟังพูนครับ นี่ครับกำลังเรียกกำลังดึงครับเจ้าสกอต เอารอเบิ่งเนาะว่าสิกลับเข้ามาบ่นะครับเนาะ มาตีตะไลขามไปครับที่แรก นี่ครับมาจากฟังพุ่นครับ เห็นแล้วนะครับเจ้าสกอตนี่เห็นแล้วเนาะ กำลังเรียกกำลังดึงครับตอนนี้ เวลาสี่โมงกว่าๆครับนกกำลังลงกินนะครับเนาะ เอาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเขาบ่เขาเนาะนกป่าตัวนี้ ตอนนี้ตีตะไลขามไปครับไปไล่คู่ตัวแม่อยู่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ เวลาเกือบเกือบหาโมงครับ ย้ายนกเนาะครับเนาะย้ายนกออกมาใส่ต้นที่สองครับผม เนื่องจากว่าก้อนแรกต้นแรกเนาะครับเนาะ ใส่ไปได้จักยี่สิบนาทีนี่พี่น้องเพิ่นออกมาเบิ่งงัวครับ เพิ่นก็ย่างผ่านนั่นเนาะครับเนาะนกป่าก็เลยบินเตลิด เตลิดไปลงกินครับ เตลิดไปลงกินเนาะแล้วก็ เงียบครับผม ก็เลยเอานกลงครับย้ายยับเข้ามาทางในอีกน้อยหนึ่งครับผม สภาพไม้ก็เป็นป่าอ้อยครับป่าอ้อยเพิ่นตัดออกไม้เนาะ เนี่ยครับก็เป็นทิวต้นไม้เนาะ นี่ครับใส่แล้วเรียบร้อยครับต้นกระเดาน้อยครับ ตอนมาน่ะนกป่าก็ขันอยู่สามสี่ตัวครับรอบๆบริเวณนี่ ตอนนี้ก็กำลังขันโยนครับเจ้าสกอตเนาะ โอ้คนครับคู่กันอยู่ข้างในนะครับสุดๆป่าไว้บนคู่หนึ่งครับ อีกหมู่หนึ่งครับบุญฝากทางบุญครับผม เวลาเกือบเกือบหาโมงครับตอนนี้ ลุ้นคอนแรงเนาะครับเนาะ เอาลองลุ้นมึงครับว่าสิมีนกมาเขามาเถียงบ่นะครับเนาะ นี่ครับนกบางส่วนก็ลงกินนะครับแต่บางส่วนก็ยังขันอยู่เนาะ นี่ครับเจ้าสกอตก็ เรียกสลับขันโยนอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ตัวหนึ่งขันอยู่ไกลๆนี่ครับอยู่ทางหลังเฮานี่เนาะ นกป่า เอา จังไหนลุ้นเบิ่งครับสิมานบ่มานเนาะแรงนี่ คอนที่สองครับผม เวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะพอได้ลุ้นครับผม ครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าสิมีนกมาไกลแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าส่องเบิ่งบ่เห็นครับ เพราะว่าต้องลบ ลบพุ่มหญ้าพุ่มไม้เนาะครับเนาะ เมื่อสักครู่นี้เจ้าสกอตคู่ครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นเสียงเรียกครับมีนกป่าเสียงกลางๆลงตัวหนึ่งนะครับเนาะ เรียกอยู่ไกลๆครับผม น่าจะอยู่ต้นเลี้ยงครับ มีต้นเลี้ยงต้นหนึ่งนะครับห่างกันประมาณจากสิบเมตรนะครับผม นี่ครับเสียงกำลังเรียกครับผม ครับเป็นเสียงนกป่ากำลังเรียกครับเสียงกลางๆเนาะ เอาลุ้นเบิ่งครับผมว่าสิหมานบ่หมานเนาะ น่าจะอยู่บ่ไกลกันครับ ครับผม สวัสดีอาจารย์พี่น้องครับผมตอนหกโมงนะครับเนาะ หกโมงแลงแล้วครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับเนาะ สรุปมื้อนี้ก็บ่หมานบ่มีแต้มครับผม นกมาเถียงแป๊บเดียวครับแล้วก็ลงกินเนาะลงกินแล้วหายไปเลยครับ เห็นบินอยู่ครับผม บินจับต้นไม้สูงขันเนาะครับเนาะแต่บ่มาเข้าสู่นกเถียงนกครับผม สำหรับคอนแลงมื้อนี้ก็บ่หมานบ่มีแต้มครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะกำลังดีครับผมตะเวนกำลังสิตกดินครับ นี่ครับนกป่ากับขันอยู่รอบๆนี่แหละครับผม เตรียมจะเข้านอนนะครับเนาะ เวลาก็เบิดแล้วล่ะครับบ่ได้ลุ้นแล้ว เดี๋ยวจังใดก็ต้องเอานกลงเขาบ้านครับผม เจ้าสกอตเนาะเฮ็ดเต็มที่ครับมื้อนี้แล้วบ่มีนกเขาครับ ผมมาเถียงตัวหนึ่งครับแป๊บเดียวเนาะตั้งแต่ช่วง ห้าโมงครับ ช่วงสี่โมงกว่าๆห้าโมงเนาะ แล้วก็ลงกินครับเงียบแล้วก็เงียบไปเลยเนาะ ครับใส่ต้นกระเดาเนาะต้นกระเดาน้อยครับผม สภาพไม้มื้อนี้ก็นี่นะครับผม เป็นทงไฮทงหน้าเนาะ ตาอ้อย ตัดเสร็จไปใหม่ๆครับผม โล่งต้นไม้ก็กำลังงามครับนี่ ยังขามโยนอยู่เนาะ เจ้าสกอต นกป่าช่วงนี้ก็ถือว่า ยังบ่ไล่ปานใดครับอากาศมันร้อนเนาะ พอได้ลุ้นค้อนเสากับค้อนแรงครับผม รอฝนลงอีกจักหน่อยนะครับเนาะ รอฝนตกหญ้าขึ้นดอกหญ้าขึ้นครับนกจังสีหาวเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ก็ได้พอได้ลุ้นช่วงเช้าช่วงแลงเนาะ เอาโอเคครับผม มื้อนี้คงจะมีแค่นี้ครับอาจารย์ ต้องขอตัวเอานกลงเขาบ้านก่อนนะครับเนาะ หกโมงกว่าๆแล้วครับเบิดเวลาแล้วเนาะ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทางช่องนั้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ